สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ข่าวหน้าหนึ่งค่ะ
ข่าวหน้าหนึ่ง ท้ายค่ะ หลังจากทำความดีกันแล้วเราก็ไปงาน bacardi ดีกว่า
เออ
เซ็กซี่มากซูซี่มาแบบขอดูภาพหน่อยค่ะซูซี่มาแบบว่า
ชอบซูซี่อ่ะ
อ๋อเธอเป็นแบบว่า
แดนกระจายไหม
ดูแพงอ่ะอ๋อนางแรงอะค่ะเป็นงาน bacardi นะคะ มีพี่เป้เสเลอนะคะ มีซูซี่คุณตองพระครมัย
อืม
มาร่วมงานด้วยนี่ไงนี่ไงมันต้องดูโชว์ฉันบอกแล้วมันไม่ซูซี่อ่ะซูซี่อ่ะอ๋อ
โห ซูซี่เซ็กซี่
ใช่แต่นี่ไม่ใช่ซูซี่นะอีกคนนึงอ๋อบรรยากาศแบบ
ใครอ่ะ ซูซี่
เรียกได้ว่าเป็นงานมึนเมากันจริง
พี่เป้พี่เป้
เออพี่เป้
หลังจากไปวงแตกปุ๊บก็มาย้อมใจนิดนึง
งานแน่นไงแล้วจะให้เขาไปเล่นดนตรีตอนไหน
เนาะ
อ๋อเอ้ย
อ่ะคุณผู้ชม
เอางานอีเวนต์ดีกว่าไม่เหนื่อยเงินเยอะ
เร็วด้วยเออ
นะเจริญละแล้วดารามาปังพวกเราเนี่ยเธออ่ะให้เลือกเอาตองกับซูซี่แล้วกันเนาะได้สองคนอ่ะ
ค่ะ
สามคนไม่ได้พี่เป้ยาวไป
อืม
นะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์ตองดีกว่านะคะดูสิโหเต้นอยากซูซี่อ่ะโอ้โห
โห
โห
รู้แล้วว่าทำไมผู้ชายชอบโคโยตี้อ่ะ
โอ้โห
ชัดเจนนะ
พี่เป้เลือดกำเดาไหลบ้างไหมเนี่ย
โอ้โห
โอ๊ย
แพนเค้กก็แพนเค้กเถอะ
เชื่อไหมว่าเป้มันกำลังไหลจริงๆเชื่อไหม
พี่เป้ตั้งรับแทบไม่ทัน
จากประสบการณ์ของเจ้ที่รู้จักมา
ไม่แบบยักหน้าแบบ
เออ
รอดูซูซี่หรอวะอ่ะเดี๋ยวซูซี่อะไรออกมาสรุปเดี๋ยวเอาตองกับซูซี่นะตองนี่ไงตองกินเด็กอ่ะ
ลองกินเด็กอ้อ
ที่อ้ำแนะนำเด็กให้อ่ะ
เอาอีกแล้ว
กินแต่เด็กอ่ะ
แม่สื่อนะแม่สื่อ
เด็กตลอดนะ
ไหนซูซี่ล่ะ
ซูซี่มาเต้นอย่างนี้ด้วยเหรอ
จ้ะ
โอ้
นี่ไงโอ้
อ๋อนี่ไงนี่ไง
เพื่อนชอบซูซี่ขอดูซูซี่ก่อน
ซี่กระตอง
ซูซี่นางต้องแบบเป๊ะแน่เลยอ่ะนึ่งโชว์อ่ะ
สวยนะ
ดูดิโอ้
แล้วฝรั่งอะเนาะเต็มที่อะ
ตายละ นางแบบว่าเป็นอารมณ์แบบว่า
ไม่แอปไม่อะไรอะ
แล้วใครแอบวะ
ไม่ได้หมายถึงตอง
อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศซูซี่เซ็กซี่ต่อนะคะนี่เนี่ยเปิดต่อไปเลยแล้วก็ไปสัมภาษณ์ซูซี่ด้วยแล้วก็ตองเรื่องกินเด็กตามอ้ำนะคะก็ลากันไปแล้วรายการต่อไปรายการ
จ้า ข้าวสายใบบันเทิง
ข้าวสายใบบันเทิง
ไปฟังกันดูวันนี้พี่ตองก็จะมีอะไรมาอัปเดตกันบ้างสำหรับรายการ
ข่าวหน้าหนึ่งค่ะ
ข่าวหน้าหนึ่งค่ะ
ลาไปพร้อมกับดีราเซ็กซี่นะคะของซูซี่ต่อค่ะไปดูเลยค่ะบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้7:00 นค่ะ
สวัสดีค่ะ
โย่
เซ็กซี่มากทั้งคู่เลย
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมา
ตื่นเต้นมาก
ก
ธีมเป็นการเต้นประชันกันเลยหรือเปล่าฮะ
ค่ะก็
ไม่ประชันเขาเป็นกลุ่มเดียวกันเออ
คู่กันเลยค่ะใช่ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ต้องออกมาเต้นแล้วก็แต่งตัวเซ็กซี่แบบนี้ทั้งซูซี่แล้วก็ตอง
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกเลยค่ะ
ซูซี่เตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็
ออกไป
ไม่ได้เตรียมมากหรอกก็แค่แบบว่าเตรียมเต้นอะไรเมื่อวานซ้อมสัก2 ชั่วโมงอะค่ะ
เหมือนกันค่ะ ก็ไปซ้อมวันหนึ่งค่ะ2 ชั่วโมงเงี้ยค่ะ แล้วก็กลับ
มีถามคิดความเซ็กซี่ของตองบ้างไหมเพราะตองเนี่ย
โอ้
เขาเจ้าแม่เซ็กซี่นะ
โห พี่คะเขาก็มีของเขาอยู่ไม่เห็นเหรอ
ตามเจ้าแม่เซ็กซี่อยู่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่เขาบ้างไหม
แอบถามป่ะ
ไม่หรอกมาผู้หญิงเหมือนกันเขาก็ต้องมีของเขาละค่ะต้องว่าจริงๆอะผู้หญิงมั่นใจก็เซ็กซี่
ไม่เนาะเออ
แต่เห็นบนเวทีก็ใส่เต็มกันทั้งสองคนเลย
ก็มันยืนอยู่ปลายเหวเลยนี่คะ <laughs> ยังไงก็ต้องทำอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่เราก็อยากให้งานออกมาดีที่สุด
แอบเขินบ้างไหมคะ ค่ะ
แอบเขิน
ก็ตอนเจอพวกพี่วันนี้ตอนแรกก็บอกพี่คะชุดมันโป๊มากเลยค่ะ <laughs> ก็แบบก็รู้สึกอะค่ะ แต่ว่าพอมันเป็นงานปั๊บจริง ๆ เดินแบบก็ใส่ชุดแบบนี้เหมือนกันนะ ก็ตองก็คิดอยู่ในใจว่าเดินแบบยังได้เลยเต้นก็ต้องได้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็ทำ
ก็มี save ด้วยนะคะ <laughs> แน่นอนชุดแบบนี้ก็ต้องมี save อยู่เพราะว่าถ้าเราเต้นแรงๆเนี่ยก็อาจจะแบบ อ่อนมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่
กดดันไหมครับเพราะว่าทางพี่ตองเนี่ยเขาเต้นเก่งมาก่อนอยู่แล้ว
โอ้นี่ยอมที่ไหนนี่ก็เต้นเก่งนะคะ เก่งมากด้วยเขาเป็นคนเต้นแรงเต้นแข็งแรงค่ะ
ไม่กดดันหรอกค่ะสนุกค่ะสนุกมาก
ถ้างานหน้ามีให้มาอีกมาไหมคะแบบเนี้ย
เต้นแบบนี้ใช่ไหมโอเคนะซีชอบเต้นมากทำให้เรามีความสุขมากๆอะค่ะ
โอเค <laughs> เขาชอบ สวยอ่ะ อืม คิดดูก่อนค่ะ ก็ไม่รู้อ่ะต้อง
คราวหน้าขอแบบว่าชุดไม่โป๊ขนาดนี้เนาะเนาะ
เออใช่ขอชุดแบบชุดมันเบากว่านี้หน่อยนึงนี่มันแรงไปนิดนึงใช่จะบอกจริงเขาแอบเอาชุดเก็บไว้ไม่บอกอ่ะมาเจอวันนี้พอดีว้าว
ว้าว
อืม
ตอนนี้คือให้ใส่เลย
ใช่
คือจริง ๆ แล้วบอกคร่าวๆเฉยๆเราก็เออไม่เป็นไรแต่พอมาเห็นชุดโอ้เปลี่ยนอะไรไม่ได้ด้วยเออก็เลยต้องใส่
รู้แค่ว่าเป็นแบบบรอดเวย์อะไรประมาณเนี้ยแนวเน้น
แต่จริงๆชุดมันก็บอดเวย์แหละเนาะแต่ว่าถ้าฝรั่งแบบอ่ะหนูใส่อาจจะดูไม่โปนะเออแต่ในเมืองไทยก็นิดนึง
ใช่ใช่ โอเคถ้าอยู่ต่างประเทศโอเคนะก็ เฉยๆแต่อยู่เมืองไทยก็อาจจะแบบอู้นิดนึง
แล้วมี limit ไหมครับจำกัดความเซ็กซี่ของเรา
โอ้โห ชัวร์ค่ะ ชัวร์อยู่แล้ว จริง ๆ แล้วว่าแบบว่า ถ่ายชุดน้ำก็ไม่ถ่ายอยู่แล้วอะค่ะเออก็หุ่นดีแบบเขาก็โอเคค่ะก็แต่ถ่ายได้
อืมพี่ตองก็หุ่นดีค่ะ
<laughs>
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอเดี๋ยวทีละคนเอาตองก่อนก็ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ตื่นเต้นมากค่ะ
ค่ะ
ก็ตื่นเต้นว่าโอ้โหเราจะลืมท่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ก็ โอเคนะโอเคไหม
เซ็กซี่ บนเวทีนี่แบบว่าต้องมีการขออนุญาตคุณรู้ใจอย่างเจมส์ก่อนหรือเปล่า
อ๋อไม่ได้ขออนุญาตหรอกก็แค่บอกว่าวันนี้มาทำอะไรบ้างแล้วก็ส่งรูปไป
แล้วเขาเห็น
เขาบอกว่าโอ้ so hot อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อมีแน่นอนค่ะ
ส่วนตัว แต่เจมส์บอกว่างานนี้ผ่าน
ส่วนตัวส่วนตัว ค่ะผ่านผ่าน ผ่าน
So hot
so hot
แล้วงานต่อไปล่ะคะจะได้เห็น so hot แบบนี้ไหม
งานต่อไป <laughs> ก็อาจจะมีปีหน้านะคะ เป็นแบบ summer แนวเป็นแนวหวานๆมากกว่า sport sport
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ถามถึงงานหนึ่งค่ะตั้งแต่กลางปีที่ผ่านมาถึงตอนเนี้ย ซูซี่ถ่ายเซ็กซี่เยอะมากเรามาชิงบัลลังก์เซ็กซี่หรือเปล่าจ๊ะ
ก็ไม่ถือว่าเยอะเกินไปนะ ก็แล้วแต่คอนเซปต์ของงานนะคะ อย่างเช่นวันเนี้ยก็จะเป็นคอนเซปต์ของ Broadway เป็น burlesque สาวโชว์อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็เราก็มาทำให้งานให้เขาแบบว่าดีที่สุด
ล่าสุดปก In Love ก็ยังไม่ได้ถ่ายเซ็กซี่
เซ็กซี่ปนหวาน
เจมส์เห็นหรือยัง
เจมเห็นแล้วค่ะ
ว่าไงบ้าง
เขาบอกว่ารูปสวยมาก เขาชอบแนวแบบเนี้ยแบบดูแบบฟุ้งๆดีอะค่ะ
ที่ค่ะช่วงนี้รับแต่งานเซ็กซี่ไม่กลัวเสียหน้านางเอก หวาน
ไม่ค่อยมีนะคะ งานเซ็กซี่เซ็กซี่มากเกินไปเนี่ยไม่ค่อยมีจริงๆ แต่งานละครอะไรอย่างเงี้ยจะค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันที่ไม่ใช่เซ็กซี่นะคือแบบค่อนข้างจะ เต็มคิวช่วงเนี้ยค่ะก็ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายเซ็กซี่มากเท่าไหร่
ค่ะค่ะซูซี่ค่ะก่อนที่หนูจะรับงานนี้หนูต้องมีถามผู้ใหญ่ก่อนไหมคะการรับงานเซ็กซี่แต่ละครั้งอ่ะ
ไม่มีหรอกค่ะผู้ใหญ่เขา มั่นใจว่าเรารู้จักการเลือกงานใช่ใช่
หลังจากนี้ไปจะมีเซ็กซี่อีกไหมคะ
<laughs> ปีนี้อาจจะไม่มีนะคะแต่ก็รอต้องรอปีหน้าอาจจะมี
อาจจะได้เห็น summer
summer อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่ะทำถึงงานละครบ้าง
ค่ะ
จะมี
แน่นอนค่ะตอนนี้ก็ถ่ายพอสมควรแล้วนะคะก็น่าจะ on air ประมาณมกราปีหน้าค่ะ
อะไรคะ
มุกเหลี่ยมเพชรค่ะ มุกเหลี่ยมเพชร
เรียบเพชร
เป็นของอาตู่
อ๋อ
ค่ายเป่ายินจง
ไหนคะ
พี่โลมค่ะ
พี่โลเป็นไงบ้างคะคู่กับพี่โล
สนุกมาก
ครั้ง
<laughs> เพราะว่าแบบว่าหนูคิดว่าตัวเองเป็นคนติงตองแล้วนะเขาก็ไม่แพ้กันเลยนะ <laughs> พอมาประกบกันแล้วก็แบบเฮฮาปาร์ตี้อะค่ะ
ถามถึงความรักบ้างเป็นไงบ้างคะช่วงนี้ความรัก
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมหวานชื่น
<laughs> ค่ะ ก็เขาก็พยายามที่จะแบบว่าคือตอนนี้เรามีเวลาให้น้อยลงให้กันให้น้อยลงแต่ว่า เมื่อไหร่ที่เรามีเวลาให้กันจริงๆนะมาเจอกันแล้วทุกอย่างมันก็ happy อะรู้สึกว่ามันช่วงเวลานั้นเป็นเวลาที่พิเศษจริงๆ
ต้องย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นนิดนึงว่ามีข่าวว่าทะเลาะกันตอนนี้เราสามารถปรับจูนหากันได้ดีแล้ว
อ๋อไม่จริงหรอกค่ะ <laughs> ไม่มีหรอกค่ะที่ทะเลาะกันค่ะเอามาจากไหนอะคะ
ก่อนหน้านู้น
ก่อนหน้านู้นใครบอกใครบอก
ตั้งแต่สมัยตอนที่เจมไปแถลงข่าวมี
ไม่มี
รักกันแล้ว
เป็นไม่ใช่อย่างที่ซีบอกค่ะไม่จริงหรอกที่มีทะเลาะกันเนี่ยใครบอก ใครบอก
เจมบอก
เจมบอกไม่จริงหรอกเจมไม่เคยบอกว่าทะเลาะกันแน่นอนเพราะว่าเราไม่เคยทะเลาะกันนะคะก็มีแค่แบบว่า มีเวลาให้น้อยลงใช่แต่ก็
ให้น้อยลงใช่แล้วตอนนี้ ค่ะ
ไม่มีการทะเลาะกันอะไรเลยนะคะ
แล้วตอนนี้มีเวลาให้กันมากขึ้นไหมคะ
บ้างค่ะบ้างก็พยายามที่จะเจอกันให้มากที่สุด
ปีใหม่มีวางแผนจะไปไหนกันบ้างไหม
ซี่จะไปเชียงใหม่นะคะตอนนี้เจมีแผนที่จะไปคริสต์มาสเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้ไปเชียงใหม่ New Year's เพราะว่าเขาต้องทำงานที่ร้านนะคะ
อ๋อ
เป็นช่วงเวลาที่ลูกค้าเยอะมากที่สุด
แล้วอย่างนี้ เออ
<laughs> ใช่
แล้วซูซี่ช่วยพี่เขายังไงบ้างคะดูแลลูกค้าอะไรยังไงบ้าง
อ๋อก็ ไปที่ฮอปอะค่ะถ้าแบบวันไหนเสร็จงานแล้วก็จะไปหาเขาที่นั่น ก็แบบไปให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ นะโอเค
<laughs>